ชนนคิวแหว่งใช่ครับผมเอ้ยกรี๊ดพี่รามถ้าอ่านทุกคนก็น่าจะลมหมดพอดีนะฮะฝากใจได้ไหมคะมาเลยค่ะฝากหัวใจไว้ที่พี่ได้ไหมโอ้ขายใจพี่ชนนโอ้โหขายปอดนะครับตอนนี้ฮะโควิดไม่เป็นโควิดใช่ไหมวะเพื่อนเออกูว่ากูไม่เป็นเว้ยเพราะกูไม่มีอาการอะไรเลย แค่แบบ ไม่น่าเป็นไว้กูไม่มีไข้เลยอะแล้วกูก็ยัง alert อยู่ อยากกินไก่มีขายที่อุทัยไหมไม่มีครับแต่ เอาไว้ special สักรับสัก2 วันแล้วก็อาจจะมีเป็น special แต่ตอนนี้ขอ ที่กรุงเทพก่อนแล้วก็ให้โควิดมันซาก่อนเนาะ เป็นตาฮักแท้ขอบคุณครับคุณชาลีบราวค่ะสวัสดีครับ พี่ชนนสำเนียงคล้ายๆสุพรรณใช่ครับผมเป็นคนอุทัยมันใกล้สุพรรณนะ <laughs> รวมหมดเลย ครับ นี่ขวดน้ำช่วยชีวิตได้ชวิงชวิง มาแล้ว ฝากโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษของคุณครูมิเกลด้วยนะฮะ ก็ ฝาก ครับสำหรับใครที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะฮะ inbox ไปได้เลยที่ Instagram มิเกลนะฮะ ก็จะมีคุณครูมิเกลคอยสอนด้วยนะฮะเดี๋ยวคุณครูจะไม่อยู่แล้วนะฮะรอโควิดหายแล้วก็จะหนีพวกเราไป ออสเตรเลียนะฮะผม โปรโมทเก่งจริง กับอุทัยอยากกินค่ะโอ้โห อยู่กรุงเทพอ่ะชัยนาทก็อยากกินชัยนาท อุทัยนี่เดี๋ยวจะมีสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะต้องทำขายที่อุทัยกับชัยนาทบ้าง ชอบวาดรูปไหมชอบครับบางอารมณ์บางอารมณ์ อยู่ต่างจังหวัดอยากกินไก่มากรุงเทพสิมากรุงเทพมันจะได้กิน ไม่อ่านอยู่ครับลูกน้ำครับแหมอ่านอยู่เธอ อยากกินไก่ค่ะมากินครับอยากกินไก่ ติดแล้วว่ามึงอ่ะติดอะไรวะ ไม่ได้ทำที่สยามแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปขายที่อารีครับแล้วก็ไม่มีเจอกันแล้วเป็นแบบกลับบ้านครับ คือหรือถ้าใครไม่สะดวกมาเอาที่ร้านก็สามารถ take away กับ Grab Food หรือว่า Line Man หรืออะไรก็ได้ Messenger ส่งนะครับให้ไปส่งที่บ้านได้เลย กำลังไล่อ่านอยู่นะฮะขอโทษที <laughs> หนึ่ง